ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับ มื้อนี้ Winya พาเที่ยวนะครับ ได้เข้ามาเมืองขอนแก่นนะครับได้มีโอกาสได้เข้ามาเมืองขอนแก่น แล้วก็มาตรงสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะครับยามมื้อแลง ตอนนี้ห้าโมงกว่านะครับห้าโมงกว่าเกือบสิหกโมงแล้ว นะ มาส่งพี่เขาไปกรุงเทพ นะครับก็ที่แรกก็บ่คิดว่าสิมารับคนนะครับ มารับพี่น้องมันบ่แม่นมามาแล้วอ้ายเพิ่นไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ขึ้นมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อแลงนะครับ สนามบิน นานาชาติเมืองขอนแก่นนี่แหละครับ เนี่ย โอ้ยมืดตื้อๆพี่น้อง มาเห็นตรงนี้ เปลี่ยนไปมากเลยนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเคย ติดตามคลิป Winya เนาะ บริเวณนี้สิเป็นป่าเด้แม่นบ่ครับ เป็นป่า แต่มาบัดนี้ โอ้ย ความเสียวก็เกิดขึ้น <laughs> แนวลงไปข้างล่าง เบิ่งดู แนมลงไปบัดนี้เป็นสถานที่ จักเฮ็ดหยังครับพี่น้องบ่ทันเข้าใจบ่ทันได้รู้รายละเอียดเอ้า โอ้พี่น้องแนมไปทางภู ทางอำเภอคอนสารไหมครับโอ้ยทางไอ้ อำเภอภูเขียว พู้นน่ะ แสงครับ แสงอะไรน้อนี่เขาเอิ้นโบราณ เพิ่นเอิ้น หยังก็แสงหยังก็ครับ นี่เห็นบ่ งามงามพี่น้อง เนาะ ครับมีโอกาสก็ได้มาเก็บภาพพี่น้องเบิ่งก็พอดี เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ Winya พามาเบิ่ง สนามบินนานาชาติขอนแก่นให้แหน่ ว่าอาคารใหม่แล้วไปก็บ่ทันได้ทราบคือกันนะครับ เพราะว่า แต่วันเวย์นี่ รันเวย์เนาะรันเวย์ของ ของสนามบินยังเฮ็ดอยู่ไหมครับยังยังก่อสร้างอยู่พุ่น อันลาดเห็นบ่พุ่น นะครับ แต่เครื่อง บ่เห็นสักลำพี่น้องบ่ทันเห็นเครื่องสักลำเลย บ่รู้ว่า ไปจั่งใดเนาะ บ่รู้ว่า สนามบิน คือบ่มีเครื่องลงหรือจั่งใดหรือว่าเบิดเวลาหรือจั่งใด นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเพราะว่า พี่เพิ่นสิเดินทางไป อ่า ไป กรุงเทพอยู่แล้ว เครื่องต้องมาลงเนาะประมาณหกโมงนะ นี่ใกล้ใกล้หกโมงแล้วครับก็สิเห็นเนาะว่าเครื่องลงจั่งใดนะค่ำๆจั่งสิสิลงแบบใด นี่ครับบรรยากาศ ยามมื้อแลง ค่ำๆณสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ อืมเป็นลักษณะแบบ นะครับนะ อืม โอ้ มันก็ขึ้นก็ดีนะครับ เห็นไฟมากมายเลย ไฟถนนหนทางไฟต่างๆเนาะ เห็นโอ้ยภูเขา แนมไปขี่ฝาทั้งปุ่นมันก็ ตึงๆเป็นแต่มีฝนตกแท้พี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ ว่ามันฝนมันสิตกมาห้ามเขาคนจะสิเนาะบัดนี้เนาะ นะครับ อันนี้คอยติดตามมึงพี่น้องว่ามีเครื่องลงบ่เนาะ สิมีเครื่องมาลงบ่นะครับเราคอยติดตามเบิ่ง อืม ไปเบิ่งสกายวอล์กเนาะตรงสกายวอล์กสักคราวเนาะ ครับปรากฏว่ารถรถทุกสั้นเต็มหมดนะครับรถทุกสั้นเต็มหมดเลย นะครับ รถทุกสั้นที่ Winya ขี่รถมาตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับจุดชมวิวนี่เด้พี่น้องเห็นปะ จุดชมวิวนี่เด้ไปไปเบิ่งวิวแบบใดอิหยังจังใดไปเบิ่ง นะครับ โอ้จุดชมวิวเมืองขอนแก่นแต่พี่น้อง นี่ จุดชมวิวว่าซั่นว่า ปื๊ด ที่โท นี่ครับอาคารป๊าด มึงดู อาคารสนามบินนานาชาติของขอนแก่นแม่ยามคืนไหม ส่วนมากมาแต่ยามเว้นนะครับเนาะ เฮ้ยเบิ่งเมืองขอนแก่นบาดนี้ณขนาดนี้นะตอนนี้ ป๊าดพี่น้องเบิ่งดู Winya มา แต่ยามกลางเว้นยามคืนบ่ได้มาเพราะมาเห็นยามกลางคืนนี่ป๊าดไฟ มากมายเลยครับไฟยังมากมายเบิ่งดู โอ้คุณ อืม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 ขอนแก่นนะครับเมืองขอนแก่นพูน พี่น้อง ซูมให้เบิ่งกันนะซูมเบิ่งไกลนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวซูมเบิ่งไกลๆเมืองขอนแก่นเนาะ พูนเห็นบ่พี่น้อง พูนน่ะตัวเมืองขอนแก่นเด้ครับผมเนาะ ไฟยิบยิบยับยิบยิบยับอยู่พุ่นพูน อืม พุ่นนะครับเห็นบ่บรรยากาศเมืองขอนแก่นบ่ขึ้นด้านบนกันนะพี่น้องย่างเบิ่งชั้นบนเป็นไดเนาะคือสิงามเนาะสูงๆเนาะ นะครับตรงตรงนี้สกายวอล์กตัวนี้งามตรงที่ว่าจุดชมวิวนี่ ป๊าดเมืองขอนแก่นยามคืนมางามแต่พี่น้องพุ่นน่ะ ปื๊ดที่โธ่ เนาะ เบิ่งดูสนามบินเด้นี่ไฟเขาเจ้า เป็นสีสันสวยงามเลยครับ เบิ่งดู อืมเนี่ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอาคาร อาคาร ผู้โดยสารนะครับ อาคารผู้โดยสาร ว้า โอ้ย อืม สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามสวยงาม นี่นะครับสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นยิ่งใหญ่จริงๆพี่น้องยามคืนแห่งงาม สีสันงามมากเลย เดี๋ยวเก็บภาพ เลี้ยวไปให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปขึ้นชั้นเจ็ดนะครับไปเบิ่งชั้นเจ็ดเนาะครับเนาะ ขึ้นเบิ่งชั้นเจ็ดนำกันไปอยู่ในตอนนี้ชั้นหกนะครับ ไปขึ้นเบิ่งชั้นเจ็ดนำกันครับเป็นยังไงเนี่ยเนาะ โอ้เสียงยังบ่ดังตะย่านเถอะวะ นะครับเฮาต้องย่างริมๆจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวรถสวนลงมาเนาะ โอ้ขึ้นมาชั้นเจ็ดพี่น้อง เห็นเมฆก้อนหนึ่งนะครับ คือสัตว์ล้านปีกำลังยิงปืน <laughs> เห็นปะ อ้าปากเซเวคือไดโนเสาร์ใหญ่นี่ไหม ยิงปืนตุ้ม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 สินะเอ้ย จินตนาการนะครับจินตนาการขึ้นไป นี่แหละคือสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับนะ เก็บบรรยากาศให้ชมยามกลางคืนนะครับ ไปขึ้นเบิ่งชั้นเจ็ดเทิงๆเป็นยังไง เบิ่งดูขนาดชั้นเทิงยังมีรถจอดเบิ่งดูพี่น้อง นะครับก็พอจอดได้นะครับพอจอดได้อยู่นะครับ เออเครื่องบินนั่นมาแท้มาบ่นอเพราะอ้ายว่าเพิ่นสิเดินทางไปกรุงเทพเครื่องก็ต้องลงหกโมง พอ เพราะว่า ก็เครื่องก็ต้องมาลงประมาณหกโมงนะครับ แล้ว เบิ่งดูครับ เมฆไหมมันคือภูเขาที่แนมไปนี่ครับ อาลาดอาลาดเลยคุณ โบ้ย คุณนะ สัตว์ประหลาดล้านปีคือไดโนเสาร์เนี่ย เมืองขอนแก่นคือเอกลักษณ์ของเมืองขอนแก่นคือไดโนเสาร์เนาะ อีกเบิ่งเพิ่นยิงเพิ่นได้ปืนเนี่ยครับยิง ตึ้ม ใส่หยังนี่นกนกยักษ์ เห็นบ่ ไดโนเสาร์นี่ยิงตึ้ม นกยักษ์ด้วยนี่ตัวนี้ โอ้เนาะครับจินตนาการว่ากันไปพี่น้องเราไปเบิ่งข้างหลังฝั่งโน้นนะครับ เป็นจังไดแน่เมืองขอนแก่นขึ้นมาชั้นสูงๆก็สิเห็น อ่าหลายๆมุมนะครับดูหลายๆมุมนะครับนะ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่น นะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับเป็นจังไดนะมีลิฟต์ด้วยครับมีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะเขาสิขึ้นลิฟต์ก็ได้ ห้องน้ำมีทุกชั้นนะห้องน้ำไว้บริการ พี่น้องประชาชนนี่มีทุกชั้นเลยนะครับโอ้ยเมืองขอนแก่นไหม พี่น้องพูดอ่ะ ขึ้นมาสูงเท่าไรแห่ง แห่งเห็นหลาย เนี่ยหมองจอดรถเบิดได้ครับเนี่ยบริเวณที่ Winya ยางอยู่นี่ตามมันตากแดดจักหน่อย นะครับสมมุติว่ารถมันเต็มสมมติมาแล้วรถมันเต็มก็ต้องมาจำเป็นก็ต้องจอดเนาะ ครับนี่ ไปเมืองขอนแก่นไหมครับ โอ้ ป๊าดโธ่ เบิ่งดู บรรยากาศของเมืองขอนแก่นยามมื้อแลงนี่ ป๊าด พี่น้อง นะครับ สวยงามเลย ตรงนี้ท้องต้อง Winya อยู่ที่สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นยามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งดู โอ้ มันสวยงามเลยนะ ไฟแสงสีมันมีหลายสีนะครับ สีแดง สีส้ม สีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว ไฟนานาชาติหลายๆอย่างนะครับ เอ๊ะ ตึกนี่เป็นหยังน้อไฟหลายๆนี่ นี่ครับ ไฟหยับหยับหลายๆนะครับ เป็นมหาลัยบ่นะครับ ตึกมหาลัยเรื่องใดนะนะครับ เฮาขึ้นมาทางนี้เฮาสิบ่บ่ฮู้ว่าจุดใดเป็นจุดใดเลยครับ มันมันคือกันเบิดไฟวูบวาบวูบวาบวูบวับหยังเบิดเลยนะครับเนาะนะอืมนะครับมานี่อยู่มุมสูงของสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะ Winya อยู่ชั้นเจ็ดเลยนะครับชั้นสูงสุดเลยนะครับอ่ะไปเบิ่งด้านหลังอีกด้านหน้าตรงอ่ารันเวย์นะครับเนาะตรงรันเวย์ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งนำกันข้างหลังกะกะมันก็แปลกนะครับคือยามเว้นเฮาเฮาสิบ่เห็นไฟแสงสีต่างๆ ไฟหลากสีต่างๆเฮาสิบ่เห็นแม่นบ่ครับพอเฮามาอยู่จุดนี้ยามคืนนี่ไฟถนนหนทาง แล้วก็ไฟแวบๆๆๆๆแดงๆเราบ่เข้าใจมันเป็นไฟอิหยังนะครับ เป็นเป็นไฟเตือนอิหยังสักอย่างบ่เห็นบ่พี่น้องมันมันสิมีไฟแวบๆแดงๆไหมครับ หรือมันไฟอ่าตรงรันเวย์ของเครื่องลงบ่นะครับ แต่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรู้จักนะครับ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นรู้เรื่องเรื่องไฟแดงๆที่ไปแวบๆแวบๆนะครับ สนามบินเป็นรันเวย์ของของสนามบินลงบ่นะครับเนาะก็บ่เข้าใจถ้า เอฟ ซี ผู้เข้าใจก็คอมเมนต์ให้ Winya ทราบหน่อยครับเด้อสิได้อ่าบรรยายให้ให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามได้ได้เข้าใจนำเนาะนะครับ เงียบเลยครับ เครื่องบ่เห็นลงไหมครับ หรือไปขึ้นเครื่องอยู่ไสหรือเขาเจ้าไปจอดเครื่องไสน้อนี่บ่บ่เข้าใจเด้ครับ เครื่องบ่ฮู้ว่าเครื่องเครื่องจอดอยู่ไสหรือไปจอดอยู่ทางพุ่นต้องจอดอยู่นี่นะ อาคารสนาม อาคารผู้โดยสารอยู่นี่ไหมครับ อืม เดี๋ยวคอยติดตามมึงครับ เพราะว่าเครื่องมันสิลงหกโมงกว่าๆนี่แหละเขาเจ้าบอกนะครับนะแต่คอยติดตามมึงกันแล้วกันนะครับนะเฝ้าดู ครับอยู่ชั้นเจ็ดนะครับ แนมลงไป เห็นคนนี้เดียวเห็นบ่นี่รปภมันยืนอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนาะนี่นะครับ พี่น้อง ตอนคลิปก่อนๆถ้าพี่น้องติดตามนะครับ หม่องนี้เป็นป่านี่ครับ เป็นหลุมเป็นป่าหญ้ารกตึงได้อยู่นี่ มาเที่ยวนี้ มื้อนี้ที่ Winya ถ่ายคลิปนะครับ วันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ นี่ เปลี่ยนแปลงไปหลายเลยเห็นบ่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าความถ้ามีโอกาสนะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งจุดนี้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าเห็นแล้วเขาเจ้าก็ยังสร้างอยู่หลายหม้องอยู่บ่ทันแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเนาะ โอ้ยามมื้อคืนนี่ก็แปลกเด้ครับพี่น้อง เขาเจ้าสิมีรถตรวจรันเวย์เนาะครับ เห็นบ่แล่นตรวจรันเวย์เนาะโอ้ตรวจมันแต่พู้นนะครับ Winya ก็บ่ฮู้เนาะเขาเจ้าแล่นมาแต่พู้นครับพู้นเริ่มแรกเลยตรวจมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อาจจะว่าอาจสิเบิ่งว่ามันมีงูมีหยังมีลูกหินลูกทรายบ่จั่งซี้เนาะครับเนาะเออความปลอดภัยเขาเจ้าก็สูงนะ พี่น้อง Winya สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับพอพอแสงอาทิตย์เริ่มมอดลงเริ่มดึก เริ่มมืดเข้ามืดเข้านี่ แสงต่างๆเห็นไหมครับเนี่ย แสงเห็นบ่พี่น้อง ที่มันมันมันหุงหุงมองๆแมงๆไหมครับ มันหุงเบิดเลยบัดนี้ มันสิเริ่มมองเห็นไหมครับ เริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ อืม แสดงว่าแสงเหล่านี้สิชี้เส้นทางต่างๆนะครับเนาะ อืม เนี่ยรถที่เจ้าตรวจถนนก็จะมานะครับเนาะ ตรวจแล้วแสดงเครื่องสิลงแล้วนะครับเนาะ ครับที่ไฟแวบแวบนี่ <coughs> เป็นหอควบคุมการบินนะครับ เดี๋ยวซูมมาใกล้นี่พี่น้องเห็นบ่ครับซูมมาใกล้พี่น้องสิเห็นครับ เป็นหอควบคุมการบินเด้แม่นบ่หรือ Winya เว้าถูกบ่น้อ <laughs> พี่น้อง ถ้าผู้รู้ก็กรุณาช่วยคอมเมนต์ให้ Winya ทราบนะครับ เป็นเป็นเป็นหอควบคุมการบินบ่ครับนี่ ตรงตรงที่อยู่ที่เห็นอยู่หน้าจอนะตอนนี้ ผู้ผู้ครูรู้ครูรู้ทุกท่านนะ ผู้เรียนรู้นะ ผู้รู้นะช่วยบอก Winya หน่อยนะครับเด้อเป็นเป็นหอควบคุมการบินไหมนะครับ เพราะว่ายามมายามเว็นสิบ่เห็นไฟจั่งซี้นะสิบ่เห็นไฟ แต่พอมาคืนสิเห็นไฟ เออ มันก็มันก็แปลกนะครับนี่ ไฟต่างๆที่เราแนมเห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยเห็นเบิ่งเด้อนะครับเนี่ยเห็นบ่สีสีสีทองเอ่อหยังเขียวๆนะครับ เขียวๆจั่งซี้สิเป็นสิเป็นขอบขอบถนนนะผมว่าเนาะแล้วไอ้ไอ้สีแดงๆสีขาวๆเห็นบ่ครับสีขาวๆเป็นจุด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 ไปเห็นบ่นั่นน่ะก็สิแบ่งว่าเป็นรันเวย์เนาะเป็นรันเวย์นะครับนู้นก็สีแดงๆต่อไปพู้นก็สิเป็นจุด นะฮะแนมเบิ่งนะครับแดงๆพู้นเห็นบ่พู้นน่ะเห็นบ่ครับแดงๆพู้นก็แสดงว่าตรงนั้นเขตไปอ่าเขตสุดรันเวย์นะครับนะเขตสุดรันเวย์เนาะคิดว่านะก็ Winya ก็บ่อยากเดาดอกว่านะครับเนาะครับเอาถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับเด้อขออภัยเห็นบ่ครับพี่น้องนี่นี่เครื่องบินนี่อยู่อยู่มุมซ้ายนี่เห็นบ่แมบแมบมาเห็นมานั่นละแมบแมบแมบมาแล้วนะครับสิลงแล้วนะครับนะท้องบางไอ้ Winya เห็นตะโดนโดนแล้วมันเป็นไฟหยังครับแมบแมบมาพูนนะครับอืมเห็นบ่พี่น้องนั่นนะแบบแบบไฟไฟสีขาวๆนะครับไฟสีขาวๆนะใสๆนะครับลงแล้วครับกำลังร่อนลงเรื่อยๆนะครับเราลงที่วันเวย์นะครับที่รันเวย์นะครับเห็นไหมอยู่มุมนะเอา Winya จำมุมนี้นะครับอยู่ตรงกลางจอเลยนะครับอยู่กลางจอเลยนะครับเนี่ยนะครับลงแล้วลงเรื่อยๆนะครับนะนั่นนะครับแมปแมปอยู่เนี่ยผม Winya อยากจับให้ได้หอควบคุมการบินนำนะเอานี่เอาจับภาพแบบนี้พี่น้องมึงเนาะเนี่ยหอควบคุมการบินกับเครื่องบินกำลังลงเห็นไหมครับอยู่ซ้ายสุดนะครับเด้ออยู่ทางซ้ายสุดของท่านเนาะแมปแมปลงเห็นไหมครับสิได้ฮู้ว่าเครื่องบินยามคืนมันมีไฟเปิดนะครับแต่ยามเว้นพี่น้องผู้ผู้นั่งเครื่องดูๆนี่ช่วยบอก Winya เนี่ยเพิ่นเปิดบ่เปิดไฟบ่ยามเว้นนะครับเห็นบ่ครับลงมาลงมาเลยเห็นบ่ตรงไฟแดงแวบๆแวบๆน่ะนะค่อยๆล่อนลงล่อนลงนะครับเนาะว่าเครื่องนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเดินทางมาจากทางกรุงเทพบ่อาจจะเป็นดอนเมืองนะครับเนาะอาจจะเป็นดอนเมืองนะครับเนี่ยลงมาแล้วโอ้เสียงก็บ่ได้ยินนะครับพี่น้องโอ้หล่อนลงค่อยๆลงไหมครับเห็นบ่ใกล้หอการบินเห็นบ่พี่น้องค่อยๆลงมาลงมาเห็นบ่นะนะครับลงมาแล้วสัมผัสใกล้ๆสิฮอดหอการบินมาให้พี่น้องพี่น้องปั๊บนั่นน่ะบังบังบังหอบังคับการบินพอดีนะครับเนาะนั่นนะครับบังแล้วเนี่ยสิโผล่มานี่เห็นบ่ปั๊บเอาขึ้นหน่อยสิเบิ่งสิขึ้นหน่อยสิครับเบิ่งดูเครื่องบินส่วนตัวบ่ฮะโอ้เครื่องบินส่วนตัวนะครับโอ้เครื่องบินส่วนตัวนะครับพี่น้องเอาขึ้นลงมาละขึ้นคือเก่าไหมครับโอ้เครื่องบินส่วนตัวเครื่องบินส่วนตัวเครื่องบินส่วนตัวอืมเขาจะมาสัมผัสรันเวย์ปั๊บขึ้นคือเก่าไหมครับโธ่คือเท่จัง <laughs> ขี่เครื่องบินมาเท่แต่ว่ามาสัมผัสนี่ซื่อๆกับไปจ้อยวันนี้ป๊าดที่โธ่แน่นอนเถอะวะ เห็นบ่พี่น้อง ว่าหันโทษทีนะครับเป็นเครื่องเล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องใหญ่เพราะไฟมันกว้างนะครับเนาะ อยู่อยู่หน้าจอเลยนะเต็มจอเลยเนาะตอนนี้เนาะ ย่ายืนอยู่มุมสุดพอดีนะครับสิเป็นเครื่องใหญ่นะครับสิเป็นลำใหญ่นะลำนี้เนาะ เนี่ย นะครับ ที่แรกเห็นเห็นลงมาก็ยังสงสัยลำบางหันเนาะลำบ้านลำที่ผ่านไป มันคือไฟน้อยแท้เด้ว่า บัดนี้มาเห็นบัดนี้บักใหญ่เลยพี่น้องเจ้าแสดงว่าเครื่องใหญ่เลยครับนี่เนาะ เอาคอยติดตามมึงพี่น้องมาเด้อเห็นปะ นี่พี่น้องนี่ เนี่ย นะ แบบแบบมาน่ะยามคืนเฮาสิแนมบ่ชัดคือยามเว้นนะครับเนาะเฮาสิเห็นแต่ไฟซื่อๆ เอามาเบิ่งใกล้ๆนะเดี๋ยวลงมาจังมาเบิ่งกันนะครับว่าเป็นจังได พู้นน่ะบึบๆลงมาแล้ว ลงแล้วโอ้ใหญ่ๆครับลำนี้ใหญ่แท้เพราะว่าปีกสังเกตปีกไฟปีกเห็นบ่ ไฟปีกเพิ่นสองฝั่งเนี่ยมันสิกว้างนะครับเนาะ เนี่ย อืมนี่ใหญ่แท้ใหญ่แท้ ของบริษัทใดนะครับเนาะเดี๋ยวก็ติดตามเบิ่งนะครับเห็นปะ ลงมาแล้วครับวีวีมาแล้วนะครับนะ โอ้ นี่ใหญ่แท้บาดนี้ครับว่าหันว่ามันเครื่องบินใหญ่ คือน้อยแท้เด้ว่านะครับเอาเพียใหญ่แท้ครับ โอ้ยเร็วอีหลีนะครับเบิ่งดู เนี่ย โอ้แอร์เอเชียครับแอร์เอเชียเนาะพุ่นน่ะ บุ้มบุ้มไปแล้วพุ่น อืม โน่นเห็นไหมครับ ไปแล้วพุ่นน่ะเดี๋ยวกลับลงมานะเดี๋ยวก็วนลงมานะครับเนาะ แสดงเดี๋ยวก็กลับวนลงมา ครับกำลังแล่นเข้า รันเวย์มาแล้วนะครับเข้ารันเวย์มาแล้วเข้า ตรงอาคารผู้โดยสารนะครับ เป็นบริษัทแอร์เอเชียนะครับเนาะแอร์เอเชียนะครับ อืม เอเชีย คอมนะครับเนาะ ลำใหญ่เด้พี่น้องเนาะเบิ่งดู บ่น้อยเด้ผมว่าใหญ่เลยล่ะไปลำใหญ่เลยนะ เบิ่งดู ลำบักใหญ่เลยล่ะพี่น้อง ซูมไกลหลายก็เบิ่งบ่ดีนะพี่น้องเนาะ เอาซูมเบิ่งไกลๆก็ได้ดอกคันเบิ่งภาพใกล้ๆแล้วมันก็ เป็นภาพบ่งามเนาะ อืม คือเร่งแรงจ้ะ เนาะ แต่มาใกล้ก็บ่ดังปานใดเด้พี่น้อง มาใกล้ก็บ่ดังปานใดแหม อืม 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 ซูมไปใกล้นะพี่น้องเนาะมันจะเห็นชัดๆเนาะ ซูมใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆตอนนี้เวลา ทุ่มกว่าไหมครับเบิ่งดู ห้องสั้นเลยพี่น้องมันสิยาวเนาะพี่น้องสิเบื่อ คันสิคันมา Winya ก็สิมา พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับก็สิมาเบิ่งเครื่องบินยามคืนถ้ามีโอกาสก็มาเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเบิ่งนำเนาะ นะครับ <laughs> สวัสดีครับคลิปนี้นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ คนบ้าๆคือ Winya จังซี่ล่ะ พาไปเที่ยวเบิดนี่ล่ะ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ สิพาไปชมถนนขอนแก่นยามคืนเป็นไดเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ